ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิกกี้สตอรี่ค่ะเช้าๆนะคะเดินทางแล้วค่ะนะ วันนี้ก็มาถึง อาหารเหมือนเดิมค่ะเนาะก็ไปฝากช่างแล้วก็คุณยายแล้วก็ตัวเองด้วยน้องๆนะคะแล้วไม่ลืมนิกกี้นะคะนิกกี้ได้ตับแล้วก็ อะไรนะตับค่ะ นะตับไปให้น้องด้วยนะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิกกี้สตอรี่ค่ะเช้าๆมาถึงแล้วนะคะบ้านน้อยวันนี้นะ แต่ดูแล้วอากาศเย็นมากเลยค่ะลมแบบลมแรงมากนะคะวันนี้เนาะ โอ้ยหนาวเย็นเลยค่ะแม่ครูมาถึงโอ้โหดูนะคะ น้องสาวมารับนะคะคุณตาก็พามาเช่นเดิมค่ะวันนี้นะคะ มาแล้วอากาศมันเย็นลมก็ลมเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ เราปรับพื้นดินเสร็จแล้วมันก็จะมีฝุ่นเต็มเลยค่ะฝุ่นเต็มเลยแล้วทีนี้ เราก็จะ ให้คนที่มาทำว่า อะไรนะ น้องคนที่มาทำสวนให้นะคะก็จะเอาฟางมาลงค่ะ เอาฟางมาลงเสร็จแล้วก็จะเอาน้ำใส่เนาะค่ะ FC ขาเนาะไม่ให้ฝุ่นมันขึ้นเนาะ นะคะอู้เป็นปัญหาเลยค่ะฝุ่นมันจะปลิวไปใส่บ้านคนอื่นเขานะคะครูขออนุญาตปิดแมสเลยเนาะ ฝุ่นมากนะคะลูกกลัวเนาะกลัวเรามันเข้าไปในปอด <laughs> นะคะต้องอภัยเด้อค่ะมองหน้าไม่เห็นเอาเห็นกันแล้วนะคะ แม่ครูต้องขออภัยเพราะว่าช่วงนี้แม่ครูไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดก็จะพยายามอยู่ แต่ว่ามันเป็นช่วงที่กำลังดูงานเนาะ ดูช่างดูอะไรเดินไปเดินมานะคะเอานั่นเอานี่ก็เลย ไม่ได้ขึ้นนะคะก็เลยทำคลิปนะคะเนาะก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะวันนี้ค่ะ ตอนนี้ก็กำลัง เอาแกลบนะคะ แกลบไปทำปุ๋ย เนาะแกลบไปทำปุ๋ยนะคะพวกช่างบอกว่าต้องไป ทำให้เปลี่ยนสีก่อนนะคะ นู่นค่ะน้องสาวกำลังหิ้วไป ต้องเอาไปเปลี่ยนสีก่อนนะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนสีนี่มันจะเป็น ช่างบอกว่ามันจะเป็น อะไรนะ มันจะเป็นอะไรนะเป็นปลวกใช่ไหม เพื่อนว่ามันจะเป็นปลวกนะคะต้องเอามาเปลี่ยนสีให้เป็นสีดำก่อนค่ะเนี่ย ต้องเอามาเปลี่ยนสีก่อนนะคะเนาะ มันจะเป็นปลวกนะคะเพราะรอบบ้านมีแต่อะไรเขาเรียกอะ ขี้เลื่อยนะ เพราะว่าช่างไม้ทำเนาะ ตอนนี้นี่ดูประตูนะคะ ประตูมองแล้วยังไม่สีวิไลนะคะตอนนี้เป็นบ้านสวนจริงๆค่ะ นั่นก็คือประตูเก่าเพื่อนให้มานะคะก็ต้องขอบคุณเพื่อนมากๆเด้อ นะคะที่ให้มาเนาะ ตอนนี้วันนี้ช่างจะลงสีขัดให้เรียบร้อยนะคะก็คงจะดูดีขึ้นนะ เนาะก็แจ้งนะคะ ว่าความพยายามอยู่ที่ไหน อะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นค่ะ FC ค่ะ <laughs> ขอบคุณเด้อขอบคุณหลายๆค่ะโอ้ยลูกช่างขยันขันแข็งนะคะแต่เช้าเลยค่ะ คนละไม้คนละมือนะคะคาดว่าไม่เกิน5 วันคงเสร็จนะคะสูงสุดเนาะใช่ไหมช่างนิน5 วันนี้เสร็จไหม เสร็จเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะ FC ขาก็คงจะดูดีขึ้น ก็นอกนั้นก็จะเก็บความเรียบร้อยนะคะ นะไปแล้วค่ะเนี่ยนะคะ ดูค่ะรั้วก็ยังไม่เป็นรั้วนะคะได้ข้างหนึ่งเนาะ ก็คงจะเอาไว้แค่นั้นก่อนนะคะเพราะข้างนี้ยังมีปัญหาอยู่คนที่ ต่างประเทศเขาจะมาในปีใหม่นะคะบอกว่าค่อยทำอ้าวเนี่ยค่ะ โอ้ยจะดูลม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 ค่ะ เอ้ยดูลมค่ะ แรงมากนะคะเราไม่มีที่บังนะคะตรงนี้พ่อต้นไม้เราออกหมดแล้วค่ะเนี่ย แรงมากเลยค่ะเนี่ย โอ้ยช่างก็มาแล้วนะคะลูกช่างก็มาแล้วโอ้ยดูฝุ่นค่ะ ดูฝุ่นค่ะโอ้โหสุดยอดเลย เป็นยังไงครับหนาวไหมลูกหนาวไหม สุดยอดโอ้โหทำไมมันลมแรงอย่างนี้เหรอ อ่านมาแล้วสุดยอดว่างั้นลูกว่านะคะสุดยอดเนี่ยนะคะ เนี่ย ตา สวัสดีค่ะนะสวัสดีค่ะแล้วก็ วันนี้เราแช่น้ำเอาน้ำไปแช่เอาไปหมาดินนะเขาเรียกว่าน้ำไปใส่ให้เต็มแล้วเราก็เอาฟางลงเลยค่ะถ้างั้นเราไม่ไหวเรามันจะถูกบ้านเมืองเขาเนาะ แม่ครูกลัวกลัวนะคะเนี่ยเก่งมากเลยค่ะนะคะผู้ที่มาช่วยมาแต่เช้าเลยนะคะ มาแต่เช้าเลยมาดูเลยค่ะเนี่ย อาหารการกินนะคะพร้อมนะคะเนี่ย ซื้อมานะมาฝากทุกวันเลยค่ะเนี่ย เทียบเลยนะคะน้ำชากาแฟแม่ครูไฟโซลาร์เซลล์นะคะครบธูปเทียนเนาะ วันนี้แม่ครูว่าจะใส่หิ้งพระไม่รู้จะใส่ได้ไหมคะ FC ค่ะใส่หิ้งพระไว้ก่อนเฉยๆเนี่ยเตรียมมาหมดแล้วนะคะเนาะ เนี่ยมาดูค่ะอ้าวก็ยังอยู่สภาพเดิมอยู่นะคะเมื่อวานนี้ได้เท่านี้ข้างนี้ก็ยังอยู่ในสภาพปกตินะคะ เช้าๆตรงนี้ก็เริ่มลงสีแล้วค่ะนะ อ้าวทางนี้ก็ดูค่ะ อ้าวกระเบื้องตากระเบื้องเนี่ยน้องปูกระเบื้องนะคะเนี่ย ปูกระเบื้องนะคะเนี่ย อ๋อเมื่อวานนี้ก็อยู่ในนี้มานี่แสดงว่า ทำต่อไป เดี๋ยวก็เสร็จค่ะ เดี๋ยวก็เสร็จเดี๋ยวก็เสร็จนะคะสู้ๆค่ะสู้ๆ นี่ไงตา โอ้ข้างๆนี้ตาบเลย <laughs> เป็นคนละสีเลยตาบเลยตาบ้านหนูนะดูสินั่น โอเคอยู่นะตาเนาะ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ทำไมสีขาวเอา สีขาวใส่นะคะยังเป็นรอยโอ้นี่ไงตาเขาจะมาอุดอย่างนี้หรือเปล่านี่ช่องแบบนี้เหรอทำไมอุดมันจะอยู่เหรอมันเยอะนะเนี่ย ฮะ มันก็เยอะสิเป็นสิบสิบหลอดนะมันถึงจะพอนะ ไปดูทางนี้นะยังเลยนะคะเนี่ยไม้คนละสีค่ะ FC เอาตรงนั้นทำไมไม้มันไม่ถึงอ่ะตา ทำไมไม้มันเป็นรูเยอะจังเลย หน้าต่าง นะโอเคค่ะ เอ้ยค่ะเอา อันนี้คือความคืบหน้านะคะให้ดูเนาะค่ะ มาแล้วนะคะวันนี้มาอยู่ที่บ้านน้อยอีกเช่นเคย คงไม่เกินประมาณ 4-5 วันก็คงจะดูดีขึ้นเยอะนะคะ 4-5 วันคงจะแล้วเสร็จเนาะ อันนี้ก็คือ ประตูไม้นะประตูไม้โบราณนะคะของเก่าแก่นะคะไม่มีที่ไหนหาได้อีกแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวนี้อันนี้ก็ตกมาประมาณกี่ปีก็ยังไม่รู้เลยนะคะเพื่อนสาวให้ค่ะขอบคุณไปยังเพื่อนสาวด้วยเลย ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ค่ะวันนี้ก็ลุยงานอีกครั้งนะคะ ลุยงานค่ะฉาบนะคะ ข้างๆเนาะ ลูกๆทั้งหลายก็พากันขมักเขม้นในการทำงาน นำโดยช่างนินนะคะช่างนินที่ทำทุกอย่าง ตั้งแต่รั้วนะคะมารับรั้วให้แม่ครูครั้งแรกนะ รับรั้วเสร็จก็มีช่างทำบ้านอยู่แล้วนะคะ ชุดที่สองนะคะช่าง เสร็จจากนั้นก็มองเห็นความสามารถของลูกนะคะซึ่งเป็นลูกชายของเพื่อนนะ ในฐานะเป็นลูกก็เรียกมาเลยมาช่วยแม่สร้างบ้านให้เสร็จหน่อย ลูกก็มาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ดูฝีมือแล้วก็โอเคค่ะ ทางด้านนิสัยใจคอนะคะมีความเมตตาเอื้ออาทรเสียสละค่ำมืดก็ไม่ยอมกลับเร่งงานนะคะพร้อมครอบครัว ทั้งลูกนะทั้งญาติหลานด้วยนะทั้งพ่อตาเนาะ ทั้งครอบครัวเลยนะคะมาร่วมกันทำเนี่ยดังนี้ผลงานเลยนะคะก็จะเป็นรูปบ้านให้แม่ครูเลยค่ะอู้โอ้ย <laughs> เกือบโดนค่ะ <laughs> เนี่ย แล้วก็อีกช่างหนึ่งก็คือน้องสาวนะคะซึ่งเป็นผู้เฝ้าบ้านให้เนาะ กับนักศาสตร์น้าเฮียนนะคะเฝ้าบ้านให้เป็นเพื่อนของน้องก็เปรียบเสมือนน้องสาวอีกคน ไว้วางใจได้ค่ะกุญแจแม่ครูก็จ๋ากุญแจแม่ครูก็มอบให้เลยนะคะทุกอย่าง ไว้วางใจแม้แต่ต้นไม้นะคะดินเม็ดหนึ่งก็อยู่กับน้องสองคนนี่แหละค่ะ ดูแลให้แม่ครู คุณตาด้วยคุณตานี่ก็บริการขับรถมาดูแลให้ลูกหลานนะคะ เป็นวัยเกษียณนะคะเป็นตำรวจนะคะข้าราชการบำนาญเนาะแต่ก็มีความเสียสละเพื่อปวงชนประชาชนตา ตำรวจมีคำหนึ่งว่ายังไงนะน้องเคยจำได้อยู่ความสุขอ่ะ คำของตำรวจว่ายังไงนะ น้องจำไม่ได้ว่ายังไงนะ ได้ความเป็นจริงเข้ามานะคะก็คือความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นค่ะ <laughs> ค่ะ FC ค่ะก็ขอขอบคุณเด้อนะคะบ้านน้อยแม่ครูเป็นบ้านน้อยหลัง เกษียณนะคะเนี่ยเนาะหลังเกษียณแม่ครูก็ได้ทำ ไปแล้วหนึ่งเนาะ นะคะด้วยความภาคเพียรพยายามนะคะเก็บหอมรอมริบเนาะไม่มีก็ยืมกับ FC ยืมมาทำให้มันได้นะคะเนาะให้มันเห็นเป็นรูปลักษณ์รูปร่างนะ คิดว่ากะเอาค่ะนกน้อยทำรังแต่พอตัวค่ะสุดท้ายมาเนาะได้เท่าไหร่ก็เอานะคะอย่าไปคิดว่า ทำไมเอาแป้นเก่าทำไมเอาฝาเก่าแม่ครูเอามารีโนเวทใหม่นะคะให้เพื่อความ อนุรักษ์นะทรัพยากรธรรมชาติที่เพื่อนให้มาที่สำคัญก็คือกำลังใจจากเพื่อนด้วยนะคะ ต้องขอบคุณมากๆนะอ้าวทางนี้มาดูค่ะข้างๆนู่นเสร็จแล้วค่ะวันนี้นะคะนู่น ไปแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ฉาบด้านข้างนะคะ อ่านค่ะ เห็นแล้วค่ะประตูก็เริ่มแล้วนะคะเริ่มแล้วนะ เทคานคอดินแล้วก็คานบนเสาสาม อิฐบล็อกสามก้อนนะคะก็เรียบร้อยเนาะเนี่ยนะคะ ใส่เข้าไปส่วนนะคะ ปูกระเบื้องก็ไปตาม step นะคะกระเบื้องแม่ครูมี3สีนะคะ <laughs> ทั้งบ้านนะคะอย่าหัวเราะแม่ครูเด้อมี3สีค่ะอ้าวในห้องนอนก็เป็นลายนู้นนะคะออกมาก็เป็นลายเขียวค่ะเพราะแม่ครูชอบสีเขียวนะคะเนี่ย สีเขียวคือหัวใจของแม่ครูนะคะสีเขียวบ่งบอกถึงความสดชื่นนะ สดชื่นเยือกเย็นแต่ว่าสีเขียวสีเหลืองนี่ในโทนเย็นเนาะนะคะ ก็จะทำให้จิตใจเราชุ่มเย็นนะคะอยู่เย็นเป็นสุขนะ สีที่ไม่ร้อนรนนะคะสีเขียวสีเขียวเหนียวซับนะคะ อ้าวสู้ๆนะศาสตร์โอ้ยหนุนนะคะ โอ้คุณค่ะโอ้โหลืมตาไม่ได้เลยต้องหาแว่นมาใส่แล้วค่ะ โอ้โห ดู แรงมากเลยค่ะแรงจริงๆค่ะ ดูคุณตานอกจากจะขับรถแล้วยังมาช่วยลูกช่วยหลานนะคะโอ้ยคุณตาสาธุขอให้คุณตามีร่างกายที่แข็งแรง จิตใจนี่ประเสริฐนะคะไม่มีใครบอกไม่มีใครขอร้องนะคะอยู่ที่จิตใจมนุษย์เราเกิดมานะคะไม่มีใครบอกใครสอนกันได้สันดานจะอยู่ภายในนะคะแก้ไขไม่ได้แต่ว่าการรู้จักความหรือ สิ่งที่จะออกมานั้นมาจากใจเรานะคะเนี่ยแม่ครูพูดตลอดนะคะก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอให้คุณตานะคะแล้วก็น้องๆทุกคนที่มาช่วยแม่ครูมีแต่ความสุขความเจริญเด้อทำสิ่งใดก็ให้สมบูรณ์พูนสุขค่ะ รวยเงินรวยทองรวยทรัพย์สมบัติและก็เป็นมหาเศรษฐีแห่งความสุขนะคะทุกท่านค่ะขอกราบขอบคุณอีกครั้งนะคะสวัสดีค่ะ